คุณฟังนะดวงเนี้ยเป็นดวงชะตาที่แปลกถ้าหมอดูได้ดูแล้วไม่เห็นว่าคุณเป็นใครก็ต้องพับเสื่อทิ้งมันดูยาก นะคือมันไม่ได้เป็นปกติอ่ะ คือเมื่อกี้เนี่ยก็บอกกับเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกหน่อยว่าผมจะต้องเดินเนินวิถีทายไปยังไงก็ปรากฏมีมนุษย์ต่างดาวไว้แวบขึ้นในมาในหัวเลยมันเป็นสัญญาณนะ
ฮะ
เพราะนั้นดวงชะตาของคุณเนี่ย
ไม่รู้จริงๆพี่เขาไม่รู้
คุณสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวหรือเป็นมนุษย์ต่างดาวมาเกิดวะ
ฮะ
คือคุณตอบดิ คุณเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือคุณสื่อสารกับเขาได้
เฮ้ ย
เพราะคุณเป็นคนแปลกคุณเป็นคนที่
โอ้โห
ไม่ได้เชื่อในกระบวนการวิทยาศาสตร์ในปกติที่เป็นตามหลักของการเรียนทั่วโลกแต่คุณจะมีการสื่อสารทางจิตแบบแปลกๆหลายประการหนึ่งดาวเกตมะเร็งดวงชะตาในพื้นชะตาเดิม ถ้าโหรไทยก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ดาวเกตตรงนี้เนี่ยมันคือดาวพฤหัสบดีมันเป็น backup อยู่ในบาทฐานเดิมเพราะว่าดาวเกตอยู่ราศีมีน แล้วราศีมีน ก็คือราศีที่ตรงข้ามกับดวงชะตากำเนิดของคุณมันก็คือ ข้างบนนู่น ถ้าดูไกลทะลุไปแล้วดาวพฤหัสบดีก็มาอยู่อิงแนบแอบอยู่ข้างหลังคุณ เหมือนกับว่าคุณสื่อสารทางโทรจิตไปถึงมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาวมาแวบมาอยู่ข้างหลังคุณไม่ใช่ผีแต่ถ้าหมอดูไทยเรียกว่าผีหรือวิญญาณ นี่ความหมายอย่างนี้นะต่อมาในพื้นชะตาของคุณเนี่ย วิถีชีวิตการงานคุณนะคุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องการงาน เพราะมีพระจันทร์เป็นมหาอุดคือในการสมัยหนึ่งของคุณเนี่ย ผมนะอายุห้าสิบสี่คุณห้าสิบหกคุณแก่ผมสองสามปีอ่ะผมเกิดหนึ่งสี่คุณเกิดหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะ ผมจะพูดให้ฟังนะผมทันคุณอ่ะคุณทันผมอ่ะมันอยู่ไม่ไกลกัน แต่เนื่องจากว่าผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครเข้าใจไหมนะผมไม่รู้เป็นคุณเป็นใครผมไม่เห็นในดวงคุณดังนั้นคุณจะต้องเป็นคนดังในด้านใดด้านหนึ่งส่วนมากจะเป็นด้านที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงหรือวงการสื่อสิ่งพิมพ์มันหนีไม่พ้นสองด้านนี้ เพราะมันมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ แล้วมันสลับเรือนกับพระศุกร์เป็นเกษตรสลับเรือน เนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอันเนี้ย คือ กัมมะ พุธตนุพุธ ดาวประจำตัวเมอร์คิวรีไงพุธ แล้วมันสลับเรือนกับดาว ศุกร์ ซึ่งในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเกษตรสลับเรือน แสดงว่า แล้วประเด็นสำคัญนะหมอดูต้องต้องดูต่อนะ ศุกร์ที่สลับเรือนมา มีองศา ร่วมดาวอังคารร่วมดาวอาทิตย์ ทับกันสนิทคือ ดาวอาทิตย์ของคุณนะเก้าองศาดาวอังคารแปดองศาดาวศุกร์แปดองศาดาวสามดวงนี้ดับสนิทนะ แปลว่าในเวลาหนึ่งของคุณนั้นเคยเป็นอะไรและโด่งดังมากแค่ไหนคุณจะต้องดับ เปลี่ยน อยู่ยาวยืนยงไม่ได้มันเปลี่ยนสภาพ ต่อให้คนยังรู้จักคุณแต่คุณไม่ได้อยู่ในโลกเดิมอย่างที่งานที่คุณเคยเป็นในวันวันนั้นแล้ว มันเปลี่ยนครับ การเวลาหนึ่งคุณนั้นขอถ่ายเคยมีชื่อเสียงมากโด่งดังมากเป็นซูเปอร์สตาร์ที่เป็นคนครองใจนะแต่มีไม่รู้มีเหตุอันใดดับ แล้วมันเป็นห่วงเวลาที่คุณมีการสื่อสารที่เป็นเสียงมาจากไกลๆผมพูดงี้เพราะว่าดาวประจำตัวคุณคือดาวพุธ เสียงอันมาจากไกลๆแล้วมันก้องอยู่ในหูผมบอกว่าให้พูดคำนี้เสียงอันมาจากไกลๆทำให้คุณได้สื่อสารกับเขาได้ฟันธง
อืม
บ้าไปแล้วอ่ะ
Oh my god
พี่พีทอันนี้พวกเราทุกคนยืนยันว่าไม่มีใคร พูดเพราะนี่มันคือความลับสุดยอดจริงๆจริงพี่
โอเค พี่วิทย์ไม่ถามต่อแล้วว่าไม่มีใครพูดไหมเชื่อ ตอนเราต้องเชื่อโอเคคืออย่างนี้เอ่อ
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงเขา
มัน มันมันพีคมากเลยคืออาจารย์ถามว่าคุณเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าเนี่ยคือแบบ
คือเมื่อกี้ที่เราตอนคุยกันน่ะอาจารย์นั่งเงียบเนี่ยเรามองไม่เห็นเขาแล้วใช่ไหมคะพอเขานั่งเงียบเขาบอกว่าเหมือนเขาได้ยินเสียงสื่อสารจากมนุษย์ต่างดาวแล้วเขาก็พูดคำนี้ออกมา พี่ว่ามันเกิดจากอะไรอ่ะ เขาสื่อสารกับเราจริงป่ะ
คือพี่วิทย์ไม่ไม่ไม่อยากพูดอะไรมากอาจารย์อาจารย์พูดทุกอย่างแล้ว
พูดเถอะ โอ้โห
แล้วก็สิ่งที่คนชอบบูลลี่ต่างๆนานาฟังอาจารย์เราพูดเอง
อืม คือคนไม่เคยได้ยินอ่ะคนไม่เคยเห็นนะเขาก็ไม่ได้เชื่อ็
ใช่ใช่ แล้วก ในเรื่องของความเป็นซูเปอร์สตาร์ความพีคก็เป็นอย่างที่อาจารย์พูดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อกี้ยังหันมาถามเลยเอาแล้วทำไมพี่ทำไมอยู่ๆพี่ถึง
พี่ดังมากนะคะ พี่ดังมาก
วันหนึ่งพี่ออกไปเลย
เพราะว่าตอนนั้นกิ้งจำได้ว่าตอนที่พี่ดังแบบสุดขีดอ่ะขออภัยกิ้งอาจจะยังเด็กๆแต่คุณแม่กิ้งอ่ะกรี๊ดพี่แบบ
อืม
กรี๊ดแบบกรี๊ดมากเลยนะ
ใช่ คุณแม่คุณยายคุณป้าหรือเพื่อนเพื่อนร่วมรุ่นหรือต่างๆเนี่ยพี่พูดเลยว่าถ้าพี่เป็นนักการเมืองเนี่ย
อืม
เวลาหาเสียงพี่ไม่ต้องใช้เงิน
พี่เป็นนายกค่ะ
ใช่ได้ได้เลยคือเราเรารู้
พี่เป็นนายกเลย
ทุกวันนี้ ต้องต้องขอบคุณทุกคนเพราะว่าทุกวันนี้ความรักนั้นยังอยู่
ใช่ค่ะ
มันมันทำให้มันเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์แล้วก็เป็นพลังงานที่ทำให้พี่มีกำลังสู้อย่างทุกวันนี้
หนูยังตามมากรี๊ดเลยอ่ะพีททองเจือ
ใช่ใช่ <laughs> คือแล้วที่อาจารย์บอกวันหนึ่งมันขึ้นไปพีคแล้วมันก็ดับ
ดับเลยอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ทันทีใช่เพราะเราเลือกที่ให้มันดับ ผมทำงานตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าการเข้ามาอยู่ในความบันเทิงเนี่ยคือ ผมไม่ทำงานเพราะเพราะเงินหรือชื่อเสียงผมทำเพราะว่ามันถูกกำหนดว่าเราจะต้องเป็นคนคนนี้ แล้วคราวนี้ด้วย character ของผมเราคิดต่างคิดไม่เหมือนใครเอ่อมาก่อนการต่างๆนานามุมมองต่างๆเนี่ยทำให้เราเนี่ย เรามี character ที่มีความชัดเจนแล้วความชัดเจนของ character เนี่ย ในในในเมืองไทยเนี่ยในไทม์ไลน์นั้นเนี่ยเขาไม่ชอบ เพราะว่าเรามีความชัดเจนเกินไป โดยเฉพาะกับผู้โดยเฉพาะกับผู้สื่อข่าว
เป็นตัวเอง อืม
การสัมภาษณ์ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมา
เห็นแล้วแค่หน้าจอในละคร
เป็นเป็น การสัมภาษณ์จากนักข่าวก็เป็นการเขียนเชิงลบโจมโจมตีเรามากกว่าเราก็ไม่เคยพูดที่จะให้ทุกคนกลับมารักเราเพราะว่าเราคิดว่าเราทำงานของเราอย่างดีที่สุดแล้วผลงานมันอยู่ในจอนะครับคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอถึงไทม์ไลน์สิ่งที่มาเสียงที่มาจากข้างนอกที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
สิ่งที่มาจากข้างนอกก็คือว่า พี่พีทรู้จักพี่คนหนึ่งซึ่งตอนนี้เสียไปแล้วเป็นพี่ผู้หญิงที่สนิทกันมากเขาเห็นพี่พีทในการพัฒนามาหลายไทม์ไลน์ แล้วเขาก็รู้ว่าเราไม่ใช่คนที่ควรจะเป็นซูเปอร์สตาร์จากตัวของเราเองแต่สิ่งที่เราถูกกำหนดมันอีกเรื่องหนึ่ง เขาเจอพี่พีทแล้วเขาก็ถามเขาบอกเฮ้ย you ไม่ได้เจอกันน่าจะนานมากเขาแบบเฮ้ย you เป็นไงบ้างแล้วเขาก็แบบมองหน้า คือเราแทบไม่ต้องพูดอะไรแล้วเขามองหน้ามองตาพี่เขาบอกว่านี่ you กำลังทำอะไรอยู่ ซึ่ง คำพูดนะมันมาจาก แล้วก็พูดปุ๊บเนี่ย มันครบปีที่แปดแล้วพี่พีท แค่คำพูดคำเดียวพี่รู้แล้วว่าโอเคถูกต้องแล้ว
ต้องดับมาละ
ก็คือสติมันจากที่เรากำลังจมอยู่ในงานเนี่ยมันเหมือนเราถอยหลังออกมาแล้วเห็นภาพรวมว่าโอเคใช่ถูกต้องแล้ว โอเคขึ้นเป็นตัวขึ้นขึ้นเป็นตัวท็อปแล้วไงเรตติ้งดีที่สุดแล้วไงเอ่อชื่อเสียงแล้วไง พอจบแค่นี้แล้วก็ดับสวิตช์เลย
สรุปคำพยากรณ์พื้นดวงของพี่พีททองเจือ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิง ถึงขั้นเป็นซุปเปอร์สตาร์แต่อยู่ดีๆก็ดับลง และชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไป ปรัศนีคนนี้ทำให้อาจารย์ลักษณ์ถึงกับเอ่ยปากว่าอยากเจอ
เจ้าของดวงปริศนาผมไม่อยากเจอคุณ คิดดูขนาดผมดูให้คุณเนี่ย พระยังหลุดจากคอผมเลยเนี่ยหลุดเลย
ขอโทษครับขอโทษ
อุ้ย จริง
ยิ่งทำนายยิ่งอึ้งช่วงหน้าจะยิ่งขนลุกสักแค่ไหนห้ามพลาดครับ